เดี๋ยวเจอกันคู่ปรับของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ E Cut โผล่ไทยแล้วเดือนหน้า Triumph Daytona หกหกศูนย์ เปิดตัวเคาะราคาแน่นอน สปอร์ต สาม สูบคลาสกลาง ในตำนาน comeback กลับมาด้วยรหัส หกหกศูนย์ หลังจากที่ MotoRival เรานำเสนอข่าว Daytona หกหกศูนย์ รวมไปถึงวิเคราะห์ราคาเปิดตัวมันไปแล้วหลายครั้งด้วยกันนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้รับชมเนี่ย ก็สามารถลองไปย้อนดูกันได้การคาดการณ์ของเราคาดว่ามันจะเปิดตัวในงาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสี่ ปลายเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ แต่ดูเหมือนว่าไม่เป็นเช่นนั้น เพราะทาง Triumph Thailand เตรียมที่จะเปิดตัวมันเร็วกว่าที่คาดการไว้ก็คือวันที่ แปด มีนาคมต้นเดือนหน้าสำหรับ Daytona หกหกศูนย์ ถือเป็นโมเดลที่ สาม ของทางค่ายแดนผู้ดีใช้เครื่องยนต์ สาม สูบ หกร้อยหกสิบ ซีซี ซึ่งก่อนหน้านี้ครับ หัวใจเครื่องยนต์บล็อกนี้มันอยู่ในตัว Trident แล้วก็ Tiger Sport มาแล้วสำหรับใครที่ไม่รู้จักชื่อ Daytona นะครับ Daytona เป็นรถซูเปอร์สปอร์ต สาม สูบขนาดกลาง เคยมีมาแล้วในรหัส หกเจ็ดห้า และถูกเว้นร้างจากการทำตลาดไปนาน จนเมื่อหลายปีก่อนได้มีชื่อว่า เจ็ดหกห้า Moto ทู ออกมา แต่ตัวนั้นมันเป็น Limited Edition และไม่มีขายในประเทศไทย ซึ่ง Daytona หกหกศูนย์ นี้ถือว่าเป็นตัวแทนของ หกเจ็ดห้า ในอดีตแต่น่าเสียดายตรงที่ว่ามันไม่ใช่รถซูเปอร์สปอร์ต มันเป็นรถสปอร์ตที่ออกไปทางแนว touring สายถนนมากกว่า การที่จะขี่ในสนาม ด้วยการปรับโฉมจากร่าง Naked Roadster อย่าง Trident สวมชุด fairing สปอร์ตเข้าไป ทำให้ใบหน้าของมันแอบดูคล้ายตัว อาร์ วัน ช่วงปี สองพัน แล้วก็ปรับมาใช้แฮนด์แบบจับโช้ค ซึ่งจะจับอยู่ทางด้านบนแผงคอ จึงทำให้มันไม่ได้มีตำแหน่งที่เตี้ยเหมือนอย่างรถซูเปอร์สปอร์ตทั้งหลาย หัวใจสำคัญบล็อกเครื่องยนต์ สาม สูบ หกร้อยหกสิบ ซีซี ใน Trident ได้มีการปรับจูน ให้มันมีพละกำลังแรงเทียบเท่ากับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ที่ถือเป็นคู่ปรับสายตรง สี่ สูบจากทางค่ายปีกนก บอกเลยครับว่าราคาของมันต้องออกมาน่าสนใจแน่ๆ เพราะมันจะต้องมาตีกับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ E Cut ซึ่ง MotoRival เรามั่นใจครับว่ามันจะเปิดราคาไม่ข้าม สามแสนห้าหมื่น รอรับชมตัวจริงกันได้เลย ทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival เราจะรีบมาอัปเดตกันตั้งแต่วันงาน แปด มีนาคมกันเลยครับ